สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะพาท่านผู้ชมเข้ามากราบไหว้สักการะนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ มาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เข้ามา มาพบมาพ้อตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ มาพบมาพ้อแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปดูเข้าไปชม เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ เอาเข้ามาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ มีชุดนางรำพร้อมนะครับ มีคนเอาชุดนางรำมาถวายนะครับ นี่นะครับ มีคนเอาชุดนางรำมาถวาย องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขธูปนะครับ ตัวเลขธูปนะครับ ที่เคยจุดไว้นะครับ มากับปู่ฤาษีนะครับ จุดได้ตัวเลข 05 นะครับ แปลกคือว่าจุดธูปได้ตัวเลข 05 นะครับ จุดธูปได้ตัวเลข 205 นะครับ ส่วนข้างล่าง ที่ฝนพารวยเห็นนะครับ ก็คือเห็นตัวเลข 35 แล้วก็ 75 นะครับ เห็นตัวเลข 35 แล้วก็ 75 อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าข้างบนจะเป็น 05 นะครับ แล้วก็มาเบิ่งทางนี้นะครับ มาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดนางรำนะครับ ที่เพิ่นได้เอามาถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ ก่อนสิมาเบิ่งชุด มีตัวเลขเด็ดตรงนี้พร้อมท่านผู้ชม มีตัวเลขเด็ดตรงนี้พร้อมนะครับ นี่นะครับ เห็นตัวเลขเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝนพารวยคิดว่าน่าจะเป็น ถ้าไม่ 70 ก็ 79 ถ้าไม่ 79 ก็ 74 นะครับ 70 79 74 นะครับ 70 79 74 เด้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พิจารณาเบิ่ง ผู้ใดเห็นเป็นตัวเลขอีหยัง เฮาก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ พิจารณาดูเอาเด้อนะครับ แล้วก็ส่องลงมา ส่องลงมานะครับ เบิ่งคักๆ เอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม ตัวเลขชุดนางรำ ตัวเลขชุดนางรำ 799 นะครับ ตัวเลขชุดนางรำ 799 เด้อนะครับ โอ้ย ขนลุกท่านผู้ชม ขนลุกนะครับ บ่คิดบ่ฝันนะครับ ฝนพารวยสิเข้ามาพบมาพ้อตัวเลขเด็ดนะครับ เข้ามากับมื้อนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระพร้อมนะครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มา พบมาพ้อนะครับ มาเห็นตัวเลขเด็ดนะครับ ได้ตัวเลขไปฝากให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนำกันนะครับ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำปู่นำย่าเพิ่นเด้อท่านผู้ชม นี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี เห็นตัวเลข 799 นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็คือจะเป็น 70 นะครับ หรืออิหยังก็ลองพิ 79 หรือ 74 อิหยังเราก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็มีตัวเลขธูปเหมือนกัน ที่เคยมาจุดกับปู่ฤาษีเพิ่นนะครับ มาจุดกับปู่ฤาษีเพิ่นเห็นตัวเลข 05 นะครับ ข้างล่าง 05 ที่ไหม้ไม่หมดนะครับ เป็นคือจั่งมีตัวเลข 35 หรือ 75 ขึ้นมาว่าซั่นเถาะนะครับ โอ้ นะครับ มาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งเอานะครับ ใช้วิจารณญาณเอา เพื่อปู่ย่าเพิ่นมาให้โชคเนาะ อันนี้ก็เว้าบ่ได้เด้อท่านผู้ชมนะครับ เพื่อปู่เพื่อย่าเพิ่นมาให้โชค เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ เบิ่งเอาพิจารณาเอา เห็นเป็นโตใด เห็นเป็นโตใด เฮาก็พิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ว่าชุดสวยนะครับ ชุดสวย ชุดนางรำสวยนะครับ ตัวเลขก็สวยนะครับ